กระแสขององค์พ่อจตุคามเนี่ยกำลังจะกลับมา องค์พ่อจตุคามเนี่ยคนนี้ผมบอกเลยว่าเป็น number one
ครับ
พระหลักหมื่นคืออะไรในภาพผมเนี่ยพอบอกว่าทรงปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบเต้นแรงเต้นกาสั่น
ก้าวเข้าใช่ไหมใช่ไหม
เป็นอย่างนั้นไหม ขนลุกใช่ไหมพี่
พอคุยถึงองค์พ่อนี่ผมขนลุกไว้รอเลย <laughs>
สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี
พระแท้นะครับผมบอกให้เลยพลึบ
เราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุดแก่น
พระทุกองค์ที่ออกบัตรรับรองจากผม ผมมีราคารับซื้อให้
โทนบางแค โทนทองโทนทอง สุขกัน
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับพบกับผมเหมือนเดิมโทนบางแคเนาะเราไม่ได้เจอกันในรายการนี้เนี่ยบาร์มหาผันเนี่ย น่าจะมี6 เดือนไม่ได้ทำเลย เห็นไหมผมบอกแล้วว่าผมจะเอาของขวัญปีใหม่มาให้ปีนี้ผมจะมอบของขวัญปีใหม่โดยส่งความสุขทำรายการกลับมาแล้วก็จะเอาเรื่องราวความรู้ต่างๆทั้งศาสตร์และศิลป์ของพระเครื่องเนี่ยที่มันมีอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วผมก็จะ เชิญผู้รู้ที่รู้จริงๆนะ เอาแบบ professional จริงๆนะไม่ใช่ตัวปลอมแล้วมาทำคอนเทนต์เติบโต ด่าคนนั้นว่าคนนี้แล้วก็มาทำให้ตัวเองโดดเด่นอันนี้ผมไม่เอาเพราะฉะนั้นผมจะเน้นคนที่มีความรู้จริงๆแล้วผมมั่นใจว่าเขารู้จริงๆนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากระแสขององค์พ่อจตุคามเนี่ย ในมุมมองผมเนี่ยกำลังจะกลับมาผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตอนนี้ทำไม คนกลับมาเช่าหาองค์พ่อจตุคามแล้วก็ราคามันกำลังแบบ หลายๆอย่างที่ช่วงก่อนตกลงไปอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเหรียญสแตมป์มันตกลงไปแทบจะไม่มีคนเล่นเลยหรือเหรียญหนึ่ง 2-3 พันบาทตอนนี้กลับมาเหรียญหนึ่งเป็นหมื่นเฮ้ยผมว่ากระแสกำลังมาจริงๆแล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยตามหาตัวไว้ผมใช้คำว่าตามหาตัวผู้รู้จริงๆคือไม่ผู้รู้ในที่นี้ในมุมมองผมคือผมมั่นใจว่าคนนี้รู้จริงเพราะในสมัยผมเริ่มเล่นองค์พ่อจตุคามเนี่ยคนนี้ผมบอกเลยว่าเป็น number one ของวงการนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับพี่เชษฐ์โฟโต้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
นะครับอันนี้พี่เชษฐ์โฟโต้คืออย่างนี้ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นพี่เพราะว่าพี่อาจจะห่างหายจากวงการห่างหายคือไม่ได้หายไปไหนนะแต่คือไม่ได้มีคอนเทนต์ผ่านโซเชียลก็เล่นแบบในกลุ่มลูกค้าเงียบๆใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ครับ ลูกค้าใช่ครับผม
ตอนนี้ณวันนี้มันเป็นโลกของโซเชียลแล้ว
ครับ
มันไม่สามารถจะอยู่ในออฟไลน์ได้แล้วมันจะต้องเป็นออนไลน์แล้วเพราะวันนี้ผมก็เลยพยายามติดต่อพี่เชษฐ์เพื่อจะให้มาให้ความรู้
ฮะ
ผมจะบอกว่า ในปี 4950เนี่ย
ครับ
โอ้โหตอนนั้นเป็นปีที่
โอ้พีคมากครับ
พีคไหม
พีคจริงๆตอนนั้น
องค์พระจตุคามนี่พีคมากนะ
โอ้โหสุดๆเลยฮะ
ผมยังงงเลยนะแต่จุดเริ่มต้นของคำว่าพี่เชษฐ์โฟโต้นี่มา
ครับ เดิมทีเนี่ยผมเป็น ช่างภาพพระเครื่อง
ถ่ายภาพพระเครื่อง
ถ่ายภาพพระเครื่อง
ใช่ผมจำได้
ช่วงปีผม
แต่พี่ถ่ายภาพฟิล์มอ่ะ
ใช่ครับพอดี
ถ่ายภาพฟิล์มแม่ง ยากไหมพี่
<laughs> ยากมากครับ คือจริงๆสมัยก่อนเนี่ยช่างถ่ายรูปพระเครื่องจะมีอยู่แค่
เฮียเล้ง
ผมว่าไม่กี่คน
เฮียเล้งเฮียลง
เฮียเล้งเฮียลงเฮียดุกท่าพระจันทร์ส่วนที่พันทิพย์มีผม
อ่า อ่า
นะฮะ
อ่า
ผมเข้าวงการตั้งแต่ปี2536
กูกี่ขวบวะเนี่ยเฮ้ยผมเริ่มแล้วผมเริ่มขายพระทานแล้ว36เนี่ย36ผม 11ผมเริ่มขายพระทานแล้วประถม5แล้วนั่นแหละ
2536 ใช่ไหม <laughs> ครับ ฮะ
พี่36อ่ะไปต่อ
ผมมา 36แล้วช่วงทำช่วงแรกผมไปเปิดที่พันทิพย์ประตูน้ำ
โอ้โหเก่าว่ะ
อันนั้นคือยุคดึกดำบรรพ์
เฮ้ยพี่อย่าบอกอายุ ท่านผู้ชมนะผมดูจากผม
<laughs> เอาว่านับตั้งมาที่30
อ่ะ
ปีแล้วอะ ทีนี้พอ
พันทิพย์ประตูน้ำอ่ะ
ใช่ครับ พอทำไปสักระยะหนึ่งทีนี้
ครับ
ทางผมได้รู้จักกับพี่พยับคำพันธ์
ป่ายับ
ป่ายับนายกสมาคมของเราฮะ
ใช่ใช่ป่าโอ้โหป่าของเรา
ได้ชวนผมมาอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานซึ่งเมื่อก่อนนี่เป็นห้างบางลำพู
บางลำพู
นะฮะบางลำพูงามวงวานตอนนั้นสมาคมเพิ่งไปตั้งเพราะว่าเดอะมอลล์นี่เก
ไฟไหิม้ใช่
ดไฟไหม้แล้วก็ย้ายไปอยู่ฝั่งบางลำพู ผมก็ไปเปิด
อืม
ทีนี้ป๋าก็เป็นคนน่ารักอ่ะท่านใจดีมาก
ใช่ใจดีใจดีมาก
ท่านบอกว่าเชษสัญญาสมาคม9 ปีเนี่ยพี่ให้เชษทำคนเดียวเลยถ่ายรูป
อืม
ผมก็ได้ทำมาตรงนั้นประมาณสัก9 ปีคือไม่มีคู่แข่งเลยนะ
9 ปี อ่า
ผมก็ทำอยู่คนเดียว
ครับ
แล้วพอ ช่วงปี 42ตอนนั้นผมก็มีความสนิทกับพี่สุวัฒน์เหมังกูลผู้จัดการแบงก์ไทยพาณิชย์
ครับ ครับผม ครับ
ช่วงต้มยำกุ้งช่วงนั้นแกก็โทรมาคุยเสร็จ
ครับ ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งแกถามผมว่าเฮ้ย เชษคุณรู้จักพระหลักเมืองไหมนคร
อืม
ผมบอกผมไม่รู้จักพี่
อืม
เพราะตอนนั้นคือผมไม่เคยลงไปนครไม่รู้ว่าจังหวัดนคร
มันอยู่ในประเทศไทยด้วย
อยู่ตรงไหนใช่ไหมฮะเพราะส่วนใหญ่เราก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ
เออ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  ใช่ใช่สมัยก่อนมันเดินทางยาก
ใช่ครับ
อืมอืม
แกก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานผมจะพาคุณไปเจอกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นคน ริเริ่มสร้างพระหลักเมือง
อืม
ผมบอกได้พี่นัดผมก็แล้วกันแกก็เลยบอกว่าคุณเตรียมกล้องไป
อ่ะเดี๋ยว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 
ฮะครับ
พระหลักเมืองคืออะไร
พระหลักเมืองคือตอนนั้นแกก็บอกผมว่าพระหลักเมือง
พี่ยังไม่รู้
ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็น
เอาแล้วพี่ไปกับเขาเหรอ
ก็ไปคือเราอาชีพ <laughs> เราอาชีพช่างไง
โหเชื่อคนง่ายเนาะ เออ โอเคคือเขาให้ไปถ่ายรูปอ๋อ
เขาบอก ใช่ คือเดิมทีก็ให้ผมไปถ่ายรูป
อ่าอ่าอ่า
ไม่คือ
คือพี่ไม่ได้สนใจพระหลักเมืองคืออะไร
ไม่ได้สนใจเลยเพราะว่าเดิมทีนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นพระ
โอเค อ่าอ่า
ไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องพระ
ดูแต่รูปพระอย่างเดียวดูแต่ถ่ายรูปอย่างเดียว
ถ่ายรูปอย่างเดียวใช่ครับ
อืม
ทีนี้ก็แกบอกคุณเตรียมกล้องเตรียมฟิล์มไปเยอะๆ
อืม
ผมก็จัดเตรียมไปเสร็จแกก็นัดผมที่ ภูธร1ตรงวิภาวดี
อ่าโอเคตรงนี้
ฮะตอนนั้นท่านสรรเพชญรู้สึกจะเป็นตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการภาคหนึ่งเอ้ยผู้รองผู้บัญชาการ ภูธร1พอผมเตรียมตั้งกล้องเสร็จท่านสรรเพชญก็
ไปถึงนครแล้ว
ยังตอนนั้นผมยังไม่ไปนคร
ยังไม่ไป
ผมยังอยู่แค่กรุงเทพอยู่
อ๋อมาถ่ายที่นี่
ภูธร1ตรงวิภาวดี
พี่พอดี
นะฮะ
มาถ่ายรูปที่นี่
ใช่ครับ
มาถ่ายรูปอะไรพี่
วัตถุมงคลทั้งหมดของท่านสรรเพชญที่ถือมาเนี่ยที่หิ้วมาใส่กระเป๋าเจมส์บอนด์มา
อ่า
เป็นพระหลักเมืองทั้งหมดเลย
อืม
นะ มาถึงก็ จัดแกะเปิดมาถ่ายผมถ่ายตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น
อืม
คือทั้งเกือบจะครบทุกพิมพ์ทุกเนื้อ
อืม
นี้พอเราถ่ายไปท่านก็คุยกับทางคุณสุวัสด์ไปเราก็ฟังไป
อ๋อระหว่างเราถ่ายเขาก็คุยกัน
ใช่เขาก็คุยกัน
แต่เราไม่ได้สนใจเราไม่รู้แล้วอะไร
ครับก็
เราก็ยังงงๆอยู่ว่าอะไร
ไม่รู้ว่าพระอะไรใหญ่ๆไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นด้วย เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นเลยครับ
อ่าโอเค
พอถ่ายไปเราก็ฟังผู้ใหญ่เขาคุยกันไป
อืมอืม
เฮ้ยมันน่าสนใจเว้ยพระ
พระรุ่นนี้
คือใช่คือ เราฟังจากที่เขาคุยเนี่ยมันไม่ใช่พระเครื่องธรรมดา
ตอนนั้นปีอะไรพี่
ประมาณปี42
42 42กับ30นี่มันไม่ห่างกันนะ10กว่าปี
12 ปี
12ปีเพราะจตุคามสร้าง2ครั้งก็คือ30กับ32
12ปี ถ้าจริงๆแล้วที่ยุคต้นๆจะมี30 32 34แล้วก็36
อ๋อ
มีอยู่ 4ครั้ง
เอากลับไปกระถ่ายรูปก่อนเรามีความคิดว่า
ครับ
เฮ้ย
พอถ่ายรูปเสร็จเราก็เห็นพระที่แบบ คือเห็นแล้วทึ่งอ่ะทึ่งในรูปแบบ
อืม
แต่ก็ยังไม่
เช่นอะไรครับทึ่งในรูปแบบ
รู้รายละเอียดอะไร ผมทึ่งในรูปแบบก็คือพระผ
อ่าครับผม
งกลมเล็กกลมใหญ่
อืม
ทีนี้พอถ่ายเสร็จปั๊บก็เราก็รับ ข้อมูลไปเรื่อยๆจากที่ผู้ใหญ่เขาคุยกัน
อืม
แต่พอหลังจากนั้นเสร็จพี่สุวัสดิ์ก็บอกเฮ้ยคุณสนใจที่ผมว่าคุณน่าจะเอามาเล่นในสนาม มาเปิดในสนาม
อืม อืม
เพราะตอนนั้นในกรุงเทพไม่แทบจะไม่มีคนรู้จัก
ไม่มีคนรู้จัก
องค์พ่อจตุคามเลย
ไม่มีคนรู้จัก
ผมก็ไปนครเลย ไปนครเสร็จก็พอดีจังหวะที่เรามีเพื่อน
ไม่ใครแนะนำพี่ให้คือท่านสันเพชรเนี่ยเหรอหรือว่าพี
คุณสุวัสดิ์พี่สุวัสดิ์ใช่ครับ
่สุวัฒน์พี่สุวัฒน์ที่บอกอยู่ไทยพาณิชย์เนี่ย
ใช่ครับ
เป็นคนบอกว่าเฮ้ยคุณน่าจะเอามาเพราะว่าเราฟังจากประวัติแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เอ้ยน่าสนใจ
ใช่ครับ
พี่ก็เลยไปศึกษาต่อ
ไปศึกษาต่อที่นคร
ไปที่นคร
ไปที่นคร
ไปเจอใครครับพี่
ตอนนั้นไปก็ไปหาเพื่อนก่อนไปหาเพื่อนสองสามคนที่เล่นพระด้วยกัน
อืม อืมอันนั้นพี่เริ่ม
ก็
อยากจะเล่นพระแล้ว
เริ่มมีเริ่มละเริ่มคือเราฟังจากที่สรรเพชรเขาคุยแล้วเราก็เริ่มแบบสนใจ
อืม อืม อืม
ผมก็ไปเสร็จก็ เพื่อนที่อยู่ทางนครบางคนยังหัวเราะผมเลยบอกเฮ้ยพี่พระก็แจกกันเต็มเลยพี่จะไปเล่นเหรอ
แจกกัน
ตอนนั้นก็แจกฟรีกันหมดยุคนั้นนะครับ
ปี 42ก็ยังแจกฟรี
ก็ยังแจกฟรีฮะ
อ๋ออ่า
คือ ผมก็เลยบอกไม่เป็นไรลองหาให้ผมหน่อยกันแล้วกัน
อืมอืมอืม
เขาก็พาผมไปเจอพวกคณะกรรมการสักสองสามคนผู้จัดสร้างที่ร่วมจัดสร้างกับ
ผู้จัดสร้างตอนนั้น จัดสร้างหลักเมือง
ท่านสรรเพชร
และร่วมกับแท่นสันเพชรเลย
ใช่ครับ
โอเค
ก็ได้คุยได้ถามข้อมูลถามอะไรต่างๆคือเรา
ก็ไปจดบันทึกมา
ใช่ครับเราก็เอาข้อมูลจากทางท่านสรรเพชรเล่าให้ฟังแล้วก็เก็บความรู้ไว้แล้วข้อมูลจากทางใต้
ไปบันทึกมา แล้วก็ข้อมูลจาก อันนั้น มาบันทึกรวมกัน
ใช่ครับ
โอเค
ก็ คือพอยิ่งไปรับรู้เรื่องเยอะๆเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันโอ้โหเป็นพระที่แบบ
เรามีความศรัทธา
น่าสะสมน่านั่นมาก
จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนพี่ว่าทำไมเราถึงคือพระเนี่ยถ้าผมเล่นพระเนี่ยอย่างตัวผมนับถือหลวงปู่ไปกำแพง
ครับ ครับ
นับถือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ครับ
มันจะมีจุดเปลี่ยน ว่า
อืม
ช่วงที่เราเฮ้ยเราคิดอุปสรรคอันนี้แม่ง มันจะผ่านไปไหมถ้ามันผ่านไปเนี่ยขอบารมีของปู่นะให้มันผ่านบารมีแล้วมันคิดปุ๊บแล้วมันผ่าน
ครับ อือฮึ
เราก็เลยแบบมันมีจุดเปลี่ยนของความศรัทธา
ครับ
พี่มีจุดเปลี่ยนตรงนี้ไหม
ผมว่ามีนะฮะ
มันก็เลยทำให้พี่
คือให้เราได้สานต่อ
อืม
อย่างตอนที่ผมเอามาเนี่ยเอาขึ้นมาเนี่ยผมเอาลูกแว่นเล็ก
อืม ครับ
แว่นเล็กแว่นใหญ่ปนกันมาเลยประมาณ50 องค์
50 ลูก50 องค์
50 ลูกเราเรียกเป็นลูกอะฮะ
ใช่เขาเรียกเป็นลูกใช่
ครับเอาขึ้นมา50องค์เราก็ตอนนั้นลำบากใจเหมือนกันเออเอามาเราจะขายให้ใคร
อืม
เพราะตอนนั้นเราไม่ได้มีเงินเยอะแยะที่จะมาซื้อพระมาตุน
องค์เท่าไหร่พี่สมัยนั้นเล็กกับใหญ่ปนกันเนี่ยองค์เท่าไหร่
ผมเริ่มจากองค์หนึ่ง
ที่พี่ไปเอาจากนครถูกไหม
ใช่ครับ
ไปเอาจากให้เขากว้านซื้อมาให้
ครับ
องค์ละเท่าไหร่
องค์หนึ่งประมาณ800 บาท เล็กเล็กใหญ่นะครับ
ทุกเนื้อ
ทุกเนื้อ 800 <laughs> บาท นะฮะ
ผมมาซื้อตอนองค์ละล้านกว่า
แล้วเหรียญปิดแล้วเหรียญสแตมป์เนี่ย ซื้อกันทีเป็นถุง
ใช่ใช่สมัยก่อนถุงละ 100ถุง 100 เหรียญ
ถุงละ 100 ฮะ องค์ละ100 บาท
องค์ละ100
เหรียญละ100 บาท
อันนี้ 100ยังพอจำใจได้นะแต่อันนี้800อ่ะแล้ว อะไรอย่างนี้ผมขั้นนิดนึงท่านผู้ชมอย่าบอกว่าผมไม่ข้ามไปข้ามมาไม่เอานะเราฟังกันเป็นความรู้และเดี๋ยวให้ไปเรียบเรียงเอาอย่าดราม่านะคืออย่างนี้ลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ย
ครับ
พอฟังเรื่องราวผมเคยฟังเรื่องราวเขาบอกว่าตอนสร้างเสร็จเนี่ยเอาไปพีทะเล
ก็มีบางส่วน
เอา ไปลอยอ่ะเอาไป
ครับ
ลอยพีทะเลอ่ะ
ครับ
ถวายเขาเรียกอะไรนะถวายนะ
ถวายเจ้าทะเลเพราะว่าประวัติบางกระแสบอกองค์พ่อนี่ท่านเป็นเจ้าทะเลใต้
เจ้าทะเลใต้
ใช่ครับ
แล้วก็พอพี่ไปเอาพระขึ้นมา
ครับ
แบบลูกเล็กลูกใหญ่50ลูกมีอันนี้เป็นอันละ100มีเป็น100เหรียญขายได้ไหม
ผมหิ้วผ้าไป50องค์ไปที่แบงค์ไปหาแกบอกให้พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหม ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพอส่งลงมาปุ๊บเนี่ย จู่ๆเนี่ยโกผ่องได้พูดขึ้นมาว่ากูรอพวกมึงมานานแล้ว
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม